นิติกรรมหมายความว่าการใดๆอันทำลงโดยชอบด้วยกฎหมายและด้วยใจสมัคร มุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลเพื่อจะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิ ตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กรณีเวนคืนที่ดิน แม้การจดทะเบียนโอนที่ดินใช้คำว่าซื้อขายก็ไม่ใช่การซื้อขายที่เป็นนิติกรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยห้าสิบสาม ซึ่งจะต้องเกิดจากการกระทำด้วยสมัครใจและมุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เทียบเคียงฎีกาที่ สามศูนย์เก้าสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การฟ้องคดีอาญาและการร้องทุกข์ในคดีอาญา ในความผิดอันยอมความได้เป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอย่างหนึ่งเท่านั้นไม่ก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ระหว่างบุคคลไม่เป็นนิติกรรมเทียบเคียงฎีกาที่ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ทับสองพันห้าร้อยสามสิบ การฟ้องคดีแพ่ง เป็นการขอให้บังคับตามสิทธิของตนที่มีอยู่แล้วไม่ได้มุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลเพื่อจะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิจึงไม่เป็นนิติกรรมเทียบเคียงฎีกาที่ สามเก้าเจ็ดหกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า การถอนฟ้องในคดีอาญา เป็นการระงับเสียซึ่งสิทธิที่จะดำเนินคดีต่อไปจึงเป็นนิติกรรม มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ บัญญัติว่าการใดมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายเป็นการพ้นวิสัยหรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนการนั้นเป็นโมฆะ นิติกรรมต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายตกเป็นโมฆะแม้ผู้ทำนิติกรรมนั้นจะไม่ทราบข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุให้นิติกรรมตกเป็นโมฆะก็ตามเช่นไม่ทราบว่าที่ดินที่ซื้อขายเป็นที่ดินห้ามโอนตามกฎหมายเทียบเคียงฎีกาที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การซื้อขายที่ดินซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติและเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเป็นนิติกรรมที่มีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายตกเป็นโมฆะตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ เทียบเคียงฎีกาที่ เจ็ดหกแปดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด